สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วทางช่องฟุกเกมเมอร์นะคะ นี่ค่ะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากจะมารีวิวสกุชชี่ที่ซื้อมาข้างบ้าน อันนี้ราคาแตกต่างกัน เล่นได้เหมือนกันปะ เราจะมาดูกันว่าเราจะเล่นได้เหมือนกันไหม แพงกว่ากันตั้งห้าบาท อันนี้สกุชชี่สิบห้าบาทนะคะ นี่เป็นแบบนี้ ขนมคิตตี้ อันนี้สกุชชี่สิบบาท เป็นแพนด้า ยังไม่ได้แกะเลย จริง เรามาแกะกัน อุ้ย คิดว่ามันจะเหนียวเนี่ย นุ่มมาก slow ด้วย ดู slow ต่อไปอันต่อไป ใครที่เคยเล่นแล้วก็ ก็แล้วแต่นะ อันนี้ก็เคยเล่นแล้วเหมือนกัน แต่จะเอามารีวิวเฉย เคยเล่นมานานแล้ว อันนี้เป็นแพนด้า น่ารักมาก สีฟ้า ขนมปังแผ่น slow เหมือนกัน แต่นี้จะเหนียวกว่านะ เอ้ยอันนี้ไม่เหนียวอ่ะ ได้สนุกเหมือนกันเลย แต่เขาบอกเลยไม่มีไม่มีแพ็กเกจแล้วก็ลายเส้นไม่มี ไม่มี อันนี้สกุชชี่ถือของปลอมมั้ง แต่ slow อันนี้ slow กว่ามั้งเนี่ย slow นิดนึง อันนี้ slow กว่า ดูอันนี้ เพื่อนๆก็อยากรู้ก็ไปหาซื้อได้ตามร้านค้าต่างๆนะคะ อาจจะมีบางร้าน บางร้านไม่ได้แบบว่าทุกร้าน อันนี้อ๋อหน้ามันไม่สวย หน้าเป็นดาว มันไม่มีหน้าตา น่ารักแบบนี้ แต่อันนี้เคลือบปะ หน้าเคลือบ อันนี้หน้าสติกเกอร์ ถึงว่าทำไมแพง เดี๋ยวก็ไปหาซื้อกันได้นะคะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ